มันกำไว้เยอะขนาดนั้นมันเท่าไหร่วะนั่นน่ะ
ทำไมมันดวงมันมาวะ
ไม่แล้วเราไม่ได้ขูดเองด้วยนะแฟนขูด ไอของเราอะขูดไม่ได้แต่แฟนอะขูดให้เราได้แล้วแฟนเป็นคนไม่ชอบเล่นหวยไม่ชอบเล่นการพนัน
เออ
คนแบบนี้จะได้
ได้
พูดสิ
อ่ะเริ่ม
ปะ ไปนะห้าสี่สามสองอายินดีกับว่าที่
ค่ะ
เอาอะไรก่อน
เจ้าสาวคนล่าสุ
อ่าโซแหวนตีโซแหวนตี
ด โซ่แหวนในแหวนอยู่ไหนโอ
เอาวันนี้ใส่มา
้
แต่งตามาก
ไม่ได้ใส่มา
ค่ะวันนี้ใส่มาค่ะ
อ๋อใส่มาโอ
ใส่มาตั้งแต่นี้
ใส่มา ออกงานเลยขอใส่หยิบมาใส่นิดนึง
นี
หรือว่าหรือ่ว่าแบบแฟนเราบอกว่าวันนี้ต้องใส่ไหม
มองตรงกลางนะลูกไม่
ค่ะ
วันนี้ต้องใส่
หรือแฟนบอกว่าต้องใส่
คือคือแฟนไม่ได้บอกว่าต้องใส่เมื่อไหร่แต่เวลาเราแบบเออออกงงออกงานอะไรเงี้ยเราก็เอออยากใส่อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้
เป็นไงคะตอนนี้ไปไหนมาไหนคนยินดี ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่เอาจริงๆช่วงนี้ไปไหนมาไหนนอกจากยินดีเรื่องแต่งงานแล้วอะ จะพูดว่าในละครหน้าตบหน้าหยุมหัวมากซะส่วนใหญ่
โอ้ โอเค โอเค เพราะว่าส่วนใหญ่ ละครก็อิน
อินมาก
ใช่ค่ะละครก็อิน
เออ แต่ว่าเล่า moment หน่อยขอแชร์ moment
ค่ะ
แฟนคุกเข่าบุ๊ลงไปนี้
ค่ะก็จะเป็นลมเลยตามภาพที่เห็นก็แล้วก็แบบว่าไม่
เออ
reshoot ใหม่ด้วยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าให้ได้แค่นี้คุกเข่าได้รอบเดียวเพราะว่าเมื่อยขาแล้วประมาณนั้น
เร็วเร็วเร็วเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือเรียวๆเลยพอบอกว่าหน้ามันออกไม่ได้ตากล้องเขาก็จะให้ดูรูปก่อนว่าแบบเอ้ยรูปโอเคไหมเพราะว่าขอใหม่ได้ไหมอยากได้รูปไปลงไอจี
ทำไมบอกถามแฟนไหมทำไมต้องไปขอข้างบนนั้น
เออ
คือเขาบอกไปยากดี
ไปยากดี
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันต้องมันต้องอดทนขึ้นไปกว่าจะไปถึงแบบห้า
ทิป
เออ
ชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วระหว่าง
เพราะหลายคนแซวว่าลำบากลำบนมากกว่าจะได้คุกเข่า
เรามาลำบนคือจริงๆทริปนั้นมีที่สวยๆเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าไม่ขอไปขออันที่แบบยากๆแล้วแบบสภาพยมๆแล้วอะไร
<laughs> เออ เออ สภาพก็เละๆแล้ว
ใช่
หน้ามันมัน
หน้ามันๆแล้ววันนั้นไม่ได้แต่งหน้าด้วยเพราะต้องออก
ออกออก
โอ
เช้า
้
เอาจริงมันมีเซนส์มาทริปนั้นอ่ะ
คือมีเซนส์ว่าทริปนี้
อ๋อ
อืม
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นบนเขาลูกนั้นเพราะว่าคุณแม่เขาก็ไม่ได้ไปคนก็ไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แสดงว่ามีชุดที่เตรียมไปแต่ไม่ได้ใช้
เราเอาขาวครีมไปทุกชุด
โอ้
อ๋อ
อุ้ยเตรียมตัวเหรอ
เตรียมถึง
คือเอาจริงๆตั้งแต่ปลายปีอะเราก็แบบพยายามไปทริปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะขาวครีมขาว
เออ เออ
อ่า
ครีมเน้นขาวครีมไว้ก่อน
จริงๆมีชุดที่เตรียมไหมว่าเอ้ยมันน่าจะตรงนี้แหละ
มันต้องเป็นชุดนี้
มีค่ะมีสรุปอันนั้นไม่ได้ใส่
สรุปไม่ได้ใส่
เออ
แต่โชคดีวันที่แบบขึ้นเขาอะใส่สี
อ๋
อ่
ขาว
อ
าแสดงว่าในกระเป๋าอะรอบนั้นก็คือเข่า
ใช่ มีแต่ขาวกับครีมไปย้อนดูรูปไอจีที่มายไปพาตาโกเนียก็คือใส่แต่ขาวกับครีมจริงๆทริป
เออ ได้ไหม
รี react ตอนได้คือแบบ
นั้น ตอนได้ก็คือเหมือนทุกอย่างมันเงียบไปหมดบรรยากาศอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
เข้าใจคำว่าหูดับ
ใช่หูดับแล้วเหมือนจะเป็นลมเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วข้างบนอากาศมันน้อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกเราเราจำไม่ได้
เออ เขาบอกเราว่าอะไร อ้าว
หนูจำไม่ได้ว่าพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือเขาคุกเข่าก็คือเออมันน่าจะใช่แล้วอะไร
แล้วได้มาถามย้อนหลังไหมว่าตกลงพี่พูดว่าอะไร
เขาก็จำไม่ได้เพราะเขาก็ตื่นเต้นพอกัน
เออเลิศ แล้วเราพูดอะไรออกมาไหม
เราเราไม่พูดอะไรเลยเรายืนร้องไห้อย่างเดียวค่ะ
เออ
แล้วก็มีกรี๊ดกรี๊ดร้องไห้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไบโพล่าตอนนั้น
เออรู้ตัวอีกทีใส่แหวนแล้ว
รู้ตัวอีกทีเขาจับมือแล้วก็ยัดแหวนใส่ให้แล้ว
โอ้โห มันมีฉากที่นั่ง
ใช่เพราะอันนั้นน่าจะเป็นลมค่ะมันดีใจ <laughs> แล้วมันก็ตกใจมันช็อกด้วยไม่คิดว่าจะเป็นข้างบนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วตอนเนี้ยแผนเรา งานแต่งงแต่งงานได้เลิกได้อะไรยัง
ก็ นี่เดี๋ยวจะไปดูฤกษ์วันที่ยี่สิบนี้แล้วค่ะใช
มองว่าอยากอยากจะแต่งช่วงไหนยังไง
่ จริงๆที่ plan กันไว้แต่ว่ายังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับฤกษ์แต่เราก็ดูไว้ว่าเอออยากมั่นต้นปีแล้วแบบแต่งแต่งถัดมาหน่อยไหมอะไรเงี้ยตอนอากาศเย็นๆหมายถึงปีหน้าใช่ค่ะ
หมายถึงปีหน้าเหรอ อ๋อ แสดงว่าต้องรอ
เราฤกษ์ออกก่อน
รออ่าไปขอพักก่อน
ใช่ใช่
ช่วงช่วงเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาเราแบบไม่ลงรูปเขาเลยได้ยังไง
เออ
คือเขาว่าเป็นคนขอไว้ว่าเขาแบบเออไม่อยากลงรูปเพราะเหมือนไอจีเขาอะทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้เปิด
เออ
public อะไรเขาแบบเขาชอบอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยเหมือนเป็นมนุษย์ถ้ำอ่ะอยู่แบบเงียบๆเขาบอกเออเขาชอบแบบนี้พอตอนข่าวออกไปอ่ะเขาก็เขาก็ตกใจนิดนึงเขาบอกยูเราอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมจังเลย
เออ เอ้า มันไม่ทันแล้ว
เอ็นดูนางแต่ก็แบบว่าเออบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแหละคนเขาชื่นชมเอ็นดูก็โอเคอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เออดีใจที่มีแต่คนมายินดีด้วย
มันไม่ทันแล้ว เออ เออ แต่พอเปิดตัวปุ๊บเขาก็แบบว่าเออ
ค่ะเขาก็จะเขินๆนิดนึงเวลาไปไหนคนก็จะมองเยอะขึ้น
เริ่มมอง
โอ้
อะไรเงี้ยอย่างตอนไปเดินห้างอะไรเงี้ยก็จะมีบอกว่าอยู่คนมองแล้วเขาเป็นคนแบบขี้อายไงก็มีคนมองเราเต็มเลยแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
แต่ว่า
เขาก็เริ่มชินหรือยังเขาเริ่มชินหรือยัง
แต่ต้อง
ค่ะ
พอคนเริ่มรู้จักคนเริ่มมองคนเริ่มจำได้
เราเราต้องบอกเขาไหมว่าเออมันต้องมันต้องชิดนะ
ใช่เขาเขาก็บอกว่าเออมันยังไม่ค่อยชินแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ปรับตัวได้อะไรเงี้ยเพราะว่าปกติเขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมากอยู่แล้วชอบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้งานแต่งวางแผนจะแบบแต่งที่ยังไงยังไงบ้างหรือว่าจะมีพิเศษอะไรไหม
ที่ไหนยังไงบ้าง
อยากแต่งที่ไทยค่ะคนจะได้เดินทางสะดวกสะดวกค่ะเพราะว่าเขาก็มีเพื่อนอยู่แบบอยู่ต่างประเทศเยอะอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ก็อยากให้แบบเออบินมาที่ไทยด้วยอะไรด้วยค่ะ
อุ๊ยแต่ว่าพอโดนขอแต่งงานปุ๊บเฮงเลย
เราเองเออ
เพลงเลย
ดวงเฮงเลยแล้วเฮงต่างแดนด้วย
นั่นคือ
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อย
เออ
คืออันนั้นน่ะมันเป็นลอตเตอรี่แบบขูดใช่ป่ะคะเป็นแบบไอ้
ที่ถูก
scratch ที่แบบซื้อได้ตามมินิมาร์ทอะไรเงี้ยแล้วเราแบบอยากเล่นเราเห็นคนเขาแบบโอ๊ยถูก powerball powerball กันแล้วก็เลยซื้อเล่นๆขำๆเล่นไปเล่นมาปุ๊บมันได้มันเริ่มแบบซื้อทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆมาอ่ะขูดประมาณ
กลับเป็นชีวิตเลย เออ โอ้เดี๋ยว
หกเจ็ด ใบ
เออ
ไม่ได้เลยแต่เขาอ่ะขูดใบเดียวปุ๊บแจ็คพอต
โอ้
ได้ประมาณเกือบตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ สามหมื่น กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออย่าเขาอย่าอย่าเข้าใจผิดว่าในกำมือนั้น
คือที่เห็นเป็นปึ้งๆอ่ะมันเป็นแบงค์หนึ่งเยอะเพราะว่า
เออ
อ่า
ตอนเราเอาไปขึ้นเงินใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นได้แบบร้านมินิมาร์ทหรือว่าพวกแบบร้านตามปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่มีแบงค์ใหญ่เขาก็เลยถามเออช่วยรับแบงค์หนึ่งไปได้ไหมเพราะมันเข้าระบบไปแล้ว
อ่า เออ เออ
เราก็เลยยืนนับกันหน้าปุ๊บหน้าแบบในคลิปที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้ำย้ำว่าสามหมื่นไทยเนาะ
สามหมื่นกว่าบาทไทยไม่ใช่
เออ
ยู เอส
ไม่เหรียญเนาะ
ไม่เหรียญค่ะถ้าเป็นเหรียญนี่จะดีใจมาก
เออ เออ
แล้วเอาไปทำอะไรต่อคะสามหมื่นอ่ะ
ค่ะ เอาไปซื้ออีกค่ะ
เออ
หมดเลยเหรอ
หมดเลยไหม
เอาเลยเหรอ
จะได้คืนไหมได้
หมดเลยหรือเปล่า
แล้วได้แล้วได้
ค่ะ ก็ได้คืนมานิดหน่อย แต่ว่าแฟนก็จะบอกว่าอันเนี้ยมันจะเริ่มเสพติดแล้วพอแล้ว
เออ
อ๋อ
ถ้าได้ก็คือ คือเขาเป็นคนไม่ค่อยอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่เราแบบมันไงมันอืมมันได้แล้วมันแบบ
เออเลิศ นักเสี่ยงดวงของแท้
ของแท้ค่ะ
เงินต่อเงิน
เออโอเ
รู้สึกว่าปีนี้เป็นปี
โอเค
ค
ทองของเราไหมละครก็ปังแฟนก็
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอแต่งงานอันนี้มาถูกอะไรนะถูกรางวัล
มา ค่ะ
ได้
ยิ่งกว่าถูกรางวัลก็คือโดนขอแต่งงาน <laughs> ใช่ค่ะ จริง ๆ ก็คบกันมานานแล้วมายก็รู้สึกว่าเอออายุมันก็แบบมายก็กำลังจะสามสิบแล้วก็ก็เป็นวัยที่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นปีที่
แล้วมันดันโป๊ะเชะมาตรงกับช่วงละครกำลังจะออนพอดีด้วย คือจังหวะมันแบบเออได้พอดี
ได้ดูดวงกันไหมคะว่าปีนี้ชีวิตเราจะ
ได้ดูดวงบ้างไหม
ยังไง
ก็มีจริง ๆ ตามราศีที่เขาจะบอกราศีราศีธนู ราศีพิจิกของมายจะตรงกับราศีพิจิก ก็มีแบบเออดวงจะได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใครที่อ่านอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะเขาบอกว่างานจะรุ่งอะไรอย่างเงี้ยหมายว่าก็เออก็แม่นประมาณนึงค่ะ
อ๋อแม่นนะ แม่นแม่น
โอเคขอบคุณน้องไม้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะค
เดี๋ยวรอมา
ขอบคุณ
ะ
อัปเดตความแต่ง
อินเสิร์ตได้เลย
มาก
ได้ค่ะ
อินเสิร์ตทุกคน
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตของกลาง
อุ้ยขอโทษค่ะ
ไม่ค่ะมา
อุ้ยให้กันมาต่อ มาแล้วเหรอ
นั่งลง
stop